โอ้ยนี่เป็นฉากพลอดรักระหว่าง น้อง Louvre กับพี่เป็ดสาว เราไปแอบดูกันนะคะ เนี่ยยังไม่มีใครเห็นนะคะเนี่ยเขายังไม่รู้ตัว กอดกันใหญ่เลย แล้วก็เริ่มมีการจุ๊บหน้าผาก จุ๊บหน้าผากแล้วโอ้นี่แน่ ลูกค่ะพี่ลูกค่ะพี่ลูกค่ะนี่พี่ลูกค่ะโอ้อย่าต่อว่าหนูเลยค่ะ หนูก็อยากมาหาพี่เหมือนกันโอ้ อย่าต่อว่าเลยค่ะหนูก็เสียใจ โอ้นี่มันร้องไห้แล้วนี่คะ ร้องไห้เสียใจแล้วคะกอดกันสิคะกอดกัน กอดกัน โอ้ กอดกันนี่แน่กินผมซะกินผม โอ้รักหนูมาก อ่ากอดกันดีๆสิคะกอดกันดีๆ ไหนจะจุ๊บปากปลอบประโลมนี่แน่นี่แน่ นี่แน่พี่ลูกโกรธหนูเหรอคะโอ้ยอย่าทำหนูโอ้ยอย่าทำหนูโอ้ โอ้ท่าทางจะโกรธมากค่ะ ไม่โกรธสิคะ อืมจบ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  กินเข้าไปแล้วค่ะกินผมเข้าไปแล้วค่ะ เคี้ยวใหญ่เลยค่ะโอ้โห โอ้ยปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะ อ่า ปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะผมอายนะ